สวัสดีครับ เจนณรงค์อินลุนครับ หรือหลายๆคนรู้จักผมในชื่อ ADBIG นะครับ ปัจจุบันก็เป็น Reviewer Full Time Live Streamer Full Time นะครับ จุดเริ่มต้นของผมนะครับ จริงๆ ผมเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นเกม หรือว่าง่ายๆก็คือเด็กติดเกมนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนเล่นเกมเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันก็เริ่มที่จะกระตุกนะฮะ ก็เลยหาวิธีแก้ กลายเป็นว่าก็คือต้องการประกอบคอมนะครับ อัปเกรดคอมอะไรต่างๆ สุดท้ายนะครับก็เลยมาทำเป็นรีวิวแล้วก็งอกมาเป็น live stream ในปัจจุบันนั่นเอง ในการที่จะทำ content เนี่ยเทคโนโลยีเก่าๆ อย่างพวกสายเนี่ยเวลาใช้งานก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับขยับโต๊ะไปประกอบคอมทีบางทีจะคุมไลฟ์เพราะทำคนเดียวเนาะคุมไลฟ์ใช้แบบมีสายก็จะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย แต่ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆ มันไปไกลและมีเรื่องของเทคโนโลยีไร้สายเข้ามาช่วยนะครับเวลาตัดต่อเวลา edit ต่างๆ รวมถึงเวลาเล่นเกมกว้านเมาส์เนี่ยสะดวกมากหูฟังก็ไม่พันนะครับ ซึ่ง gaming gear ที่ผมใช้แน่นอนนะฮะ Logitech G นะครับที่มาพร้อมเทคโนโลยีไร้สายอย่าง Lightspeed นะครับ ไร้ delay เรื่องแบตเตอรี่นี่ไม่ต้องกังวลเลยทำให้ผมได้ประสบการณ์ใหม่และก้าวข้ามขีดจำกัดในการใช้งานไปอีกขั้นเลยละครับ เพราะไลฟ์สไตล์ของผมคือความทันสมัยและ Logitech G คือสิ่งที่ผมเลือกครับ